ประมาณที่จามเจอ
อืม
หาไม่เจอเนี่ย นี่แหละ โอ้ขาครบจังเวลาอาบน้ำแบบผมได้ค่อยๆนะ
หมอไม่อาบมาตลอดไม่เคยอาบสักทีไง
ไม่เกิดต้อง
แบบไม่โอนต้องโอนเจ็บปะ
รู้ต้องเกิดอะไรโอ้ยมันมัดมันมัดก่อนเพื่อนนอนในนี่อีกเนี่ยปล่อยมันรู้ปล่อยยังไงแล้ว
เอาละเขามาตอนนี้ก็ยังสบายมากอยู่แล้วไม่เป็นไร
มันก็ยังมี
หมอให้ชุดน่ารักดีอะ
ไง
มันลายแบบเหมือนมองปิ๊กปุ๊กเลย
พี่น้องมาสองคนพี่น้องมา
หนูดูแล้วแต่ยังไม่ได้แกะผืนมาดู
มีการบริหาร ต่อ
เดี๋ยวที่ส่วนใหญ่จะให้เฟิร์นเยอะ พูดไปที่เฟิร์นมันก็
ไอ้คนนี้มันเอารถก็แล้วกัน
เดี๋ยวหนูอะ เดี๋ยวหนูให้น้องโตก่อนแล้วหนูโอนให้มันให้หมดเลย
กันเลย
หนูไม่เอา
ต้องอยากพึ่งพูด
อย่า
พูด
ไปถ้าน้องมาเลี้ยง
เดี๋ยวน้องไม่เลี้ยงมาน้องโอนให้น้องทั้งหมดอีก
น้องไม่เลี้ยงมึงยังทำไงเฟิร์สนี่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 เนี่ยเยอะแน่นอน
ต้องไป เรื่องยาเสพติดแล้วไม่ต้องเลยมาขาของเลยเป็นไงแม่มาเลย ไม่ต้องมา
ตามเลี้ยงตลอด โอ้ยโอ้ยจำใหญ่เลยล่ะ
แต่เนี้ยนอนเฉยได้จามแล้วอ่ะ
เหมือนตา
ติดยาเสพติดไม่เล่นพนันนะมันไม่หมดสองคนพี่น้องแน่ๆนะผมเป็นไรไหนไม่หมด ใช้ยังไงก็ไม่หมด
มีนะดูแล้ว
เนี่ยสองคนพี่น้องเนี่ยไม่หมดใช้ไม่หมด
คนนี้เรา
ล้านใช้ไม่หมด
ยังไม่
ยังไม่โต
เนี่ยเนี่ยตัวมันก็โตเนี่ยถ้าจะเป็นอะไรบอสนี่ก็โอ้โห
โอ้ยเขาก็มีพ่อมีแม่กันอยู่ด้วยกันเนี่ยจะไปยังไงนะเล่า
โอ้โหมันมันก็ไม่ไหวเล่นยาบ้าทีละห้าเม็ดไม่รู้สึกอย่างเงี้ย
พ่อก็อยู่แม่ก็อยู่เนี่ย
มันคุยมันคุยฟังเลยมันไม่ปิดเลยพวกมิวอะไรป้าบอกเล่นทีละห้าเม็ด
ไอ้
เล่นอย่างนี้ แล้วไง
ไอ้แม่
ทั้งสองคนเลย
มอส
ทั้งไอ้มอสทั้งไอ้บอสเลย
มอสอีนั่นนี่
ที่สายเวลาเล่าหน้ากับ
เออเออไอ้นั่น
มัน
เล่ามันเล่าสนุก
บอกมันเยอะจัดที่ท้ายมันเล่น
กลับมา
น่าตอบไปหัวติ้งนะ
เนาะมาไหนแล้ว
อย่าไอก็มาเอามาอย่าไอกำละพัน อาศัยมาขายด้วย
หมดแต่ที่เขาฝากไว้ให้มัน
บอกว่าเขาหน้าเอามาแม่
อย่าไอเป็นยังไงได้เราไม่เห็นได้หรอกมันมันต้องใส่ต้นใส่ที่มูนี่เนี่ยมันนั้น
เออพวกเหมือนจะเก็บน้ำส้มมาแต่ทำไมไม่เคยเห็นก็จริง
แล้วมันสูบไปนานไม่นานมางั้นอ่ะพันนึง แต่ปกติก็จะเอาสองพันแต่ผมมาขายเขาบ้าง ครับรายสูบนั้น ดูมันติดได้ไอ้ตรงเนี้ย
นี่เองไม่มาดูน้องกินนม เขาดูโรงพยาบาล
ไม่ติด
โอ้โหนี่เขาดูจนชุ่มโชคแล้วคุณนายแต่เองอยู่คนเดียวเองคุณจะเห็นก็เนี่ยใส่ที่ดำแล้ว
แต่นั่นมันจะเปรี้ยวกว่านะ ลูกรู้ไอ้นี่มันจะเปรี้ยวกว่านะมันรู้จักหลบจากหลีกนะเปรี้ยวกว่านะ
เอ๊ะบอกทางเขาที่เคยอยู่กับย่าเลยแหละ
คนอะไร
อืม
ไม่สน
อยู่กับยาย
จะกิน
อย่า
บิ๊กซีเท่านั้นจะกินของบิ๊กซีเท่านั้น
เซเว่น
ส่งใจเออเซเว่นก็ไม่กินสนใจ
แต่เกินไปเดือนคอก็ยังไม่แข็งดีนะเกินไปกรุงเทพเดือนนึงอ่ะ
โอ้ย โอ้จะกินข้าวแล้วเซเว่นเท่านั้นบิ๊กซีเท่านั้น
แฟรงค์เอ่ย
ข้าวกองเลยนะไม่กินเหมือนรู้
แฟรงค์สุดฟิง
หวยรู้
สามเดือนก็พอเกิด
ไม่ชอบฟัง
อะไรที่ตามคนนั้นอ่ะ เด็ก
ไก่ซาดิรากิ
ไอ้
อืม
เออ
หา
เขาเหลือของแม่มันก็คง
ว่าลูกไฟฟ้าติดมือน่าดูแล้วคนอุ้มเยอะ
ว่าจะสู้ไม่ไหวไอ้เนี่ย
ว่า เออคือหลานคนแรกไง
แม่แม่จ๋าเลย
เอาแบบคือหลานคนแรกอ่ะ
ไอ้นี่กันนั่นคืนน่ะหวาน ขนาดย้ายคนนั่นก็เหลือติดหาดนั่นก็เลย
จักที
ขำแม่คนไม่ลงหัวไม่ได้เป็นงับ
แต่มันก็พูดดีที่มันก็ลอยไปนะมันส่งที่ท้ายไปตำรวจตะวัน
แต่ในตรง
เราใส่ดีใส่เรียนโต้มา
ไปไป
สะพานนู่น
มามา
เปิดได้
เรียนช่างทองไปผ่านนู่น